อากาศ เริ่มเย็น เย็นแล้วก็ ฝนก็ลดลง เป็นวัฏจักรที่ กำกับโดยธรรมทั้งหมด เรา เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา กำกับ ควบคุมให้เป็นไปตามบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการสังเกตถึง การทำงานของตัวตนที่แท้จริง ของเราณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ เป็นปกติของ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ดำรงอยู่ด้วย การทำงานของตนเองอย่างสมบูรณ์ ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากเครื่องจักรพลังงานละเอียด บารมี30ทัศนี้ มี เพียงพอต่อทุกส่วนนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกโครงสร้าง ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ออกแบบให้ เหมาะสม ในการดำเนิน ชีวิต ให้สามารถ ทำหน้าที่ ที่แท้จริงของตนเองได้อย่างสะดวก ความเป็นปกติ ที่ทุกส่วน เชื่อมโยงถึงกันหมด มีปกติที่เป็นเป้าหมายเดียวกัน เป็นการ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เป็นบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บางตำแหน่ง มี กิเลสโลภโกรธหลงมาก เป็นตำแหน่งที่ เป็นโอกาสให้กับ ตำแหน่งที่ สามารถ เชื่อมโยง ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จศูนย์กลางดวงกลมปฐม เริ่มแรกบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ เพื่อ นำให้ส่วน ที่มีกิเลสมาก ได้รับกระแสธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อ สามารถ หาประโยชน์จากกิเลสโลภโกรธหลง ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เกิดขึ้นเมื่อ มีการไหลเวียนของบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่ในตัว โดย สามารถรับได้จาก ท่อทานธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอื่นๆ รับได้จาก การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เส้นทางในการได้ บารมี30 ทัศนี้ ได้ จากการสังเกต ถึงเส้นทางสายกลาง และแกนกลาง ของร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเชื่อมโยงจากศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตามหาแหล่งของ ต้นกำเนิด ควบคุมบังคับสั่งการ ทุกทอดทานธรรมบารมี30ทัศนี้ มีศูนย์รวมร่วมกันณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความเป็นยังอยู่ที่ เราสามารถ อยู่ได้ โดย ประคับประคองซึ่งกันและกันเป็นกัลยาณมิตร ซึ่งกันและกัน เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ทำให้เราอยู่ได้ พัฒนาตัวเองขึ้นได้ จาก ได้ ตลอดเวลาเป็นปกติ ที่เรา ถูกออกแบบ ให้อยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง ซึ่งถูกควบคุมบังคับสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นทางออก จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมด เป็นเส้นทางเป็นตำแหน่ง ที่สามารถ นำให้ทำทั้งหมดได้ประโยชน์ร่วมกัน ถูกพัฒนาปรับปรุง ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จากต้นแบบเดียวกัน เป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้อยู่ได้ด้วยสุขเจริญรุ่งเรือง ประสบ ความสำเร็จในชีวิตเป็นอย่างอยู่ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง การสังเกต อย่างละเอียด โดยการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด เพื่อ เชื่อมโยง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากวงจรของการ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่อยู่ในทุกท่อฐานธรรมบารมี30ทัศนี้ ให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆได้ตลอดเวลา รวมธาตุ เป็นท่อฐานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ รวมเป็นการขยาย ขนาดนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ครอบคลุมไปยังนิพพานธรรม ทั้งหมด เพื่อการเกิดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ครูบาอาจารย์ของเรา ได้นำให้เราร่วม ทำหน้าที่ ที่แท้จริง นึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้รวบรวม สมบัติที่เป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้อย่าง ต่อเนื่อง มาตลอด ให้เป็นเจ้าของสมบัติร่วมกันทั้งหมด พระนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ทุก นิพพานตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก